สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับ วันที่ 21 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้ให้ชื่อว่าแดงแปลงเป็นส้ม เนื้อหาใจความในเริ่มต้นอย่างนี้นะครับประกาศหอมบอกว่าเพิ่งจะรู้นะครับเพิ่งจะรู้ว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีสัญลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยมีความหมายอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า เป็นสีที่ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็น พรรคการเมืองของคนเสื้อแดง เข้าใจผิดมาตั้งนานนะครับคิดว่าเป็นพรรคของตระกูลชินวัตรนะครับเนี่ย ก็เข้าใจกันสมัยนะครับเข้าใจให้ตรงกันซะ เหวงโตจิราการเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้เมื่อเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองของคนเสื้อแดงก็ต้องรับผิดชอบในการคืนความเป็นธรรมให้กับคนเสื้อแดง ที่ถูกฆ่าในกรณีเมษากับพฤษภา 53 อย่างน้อย พรรคเพื่อไทยต้องดำเนินการ 3 อย่างใน 8 อย่างตามที่คณะประชาชนทวงความยุติธรรมปี 53 เคยยื่นให้กับหมอชลน่านหัวหน้าพรรคเอาไว้แล้วดังนี้นะครับ มีอยู่ 3 ข้อครับทั้งหมดใน 8 ข้อ คือข้อ 1 ทำการเร่งรัดตรวจสอบและก็ผลักดันคดีความกรณีปี 2553 นะครับที่ถูกแช่แข็งแล้วก็บิดเบือน ไม่สามารถจะให้ความยุติธรรมกับประชาชนที่ถูกปราบปรามและก็เข่นฆ่าได้นะครับนับจากการทำรัฐประหาร 2557 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเพื่อ ไม่ให้มีการฆ่าประชาชนกลางถนนซ้ำซากโดยผู้กระทำและสั่งการลอยนวลและก็พ้นผิดไปซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคตนะครับรวมทั้งตรวจสอบผลักดันคดีความในช่วงเวลาปัจจุบันอันเป็นคดีความทางการเมืองของกลุ่มเยาวชนให้การบังคับใช้กฎหมายเนี่ย จะต้องเป็นไปตามหลักนิติรัฐนิติธรรมที่เป็นสากลไม่ให้เป็นการเลือกปฏิบัติและก็การกลั่นแกล้งในทางการเมืองนะครับนี่เป็นข้อที่ 1 ข้อ 2 ครับ แก้ไขกฎหมายกรณีที่ทหารและนักการเมืองทำความผิดต่อประชาชนพลเรือนนะครับ พลเรือนก็ให้ขึ้นศาลพลเรือน ไม่ใช่ทหารขึ้นศาลทหารนักการเมืองขึ้นศาลนักการเมือง ดังที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ทำให้ทหารและนักการเมืองเนี่ยไม่ถูกดำเนินคดีเฉกเช่นประชาชนทั่วไป นี่เป็นข้อ 2 นะครับ ข้อ 3 ครับเมื่อได้เป็นรัฐบาลเนี่ยก็ขอให้ลงนามรับรองเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศเฉพาะกรณี เหตุการณ์ 2553 นะครับไม่เกี่ยวกับมาตรา 6 ในรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์แต่ประการใด เพื่อ ให้เป็นไปตามที่อัยการศาล ICC ได้มาแจ้งไว้กับรัฐบาลไทยเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2555 นะครับ 3 ข้อนี้แหละครับฟังดูแล้วนี่เป็นยังไงบ้างล่ะครับ ได้ข่าวว่าเหวงตอนนี้เนี่ยเป็นสีส้มไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ ถ้าเกิดเหวงอ่านภาษาไทยออกเนี่ยนะครับกรุณาลองกลับไปอ่านรายงานฉบับสมบูรณ์ของคณะกรรมการอิสระ ตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปลองดองแห่งชาติ ช่วงเดือนกรกฎาคม 2553 ถึงเดือนกรกฎาคม 2554 ลองไปอ่านดูนะครับ ชุดที่ศาสตราจารย์คณิต ณ นครเป็นประธานกรรมการแหละครับ รายงานนี่เขาเขียนเอาไว้ชัดเจนเหลือเกินทั้งเรื่องของการปะทะกันของเจ้าหน้าที่และกองกำลังติดอาวุธชุดดำทั้งเรื่องที่มาของปัญหา ในรายงานข้อ 5.1 เนี่ยนะครับซึ่งเป็นข้อเสนอแนะเกี่ยวกับแนวทางการนำเอาข้อเท็จจริงของเหตุการณ์และก็รากเหง้า ของความขัดแย้งมาเป็นบทเรียนในการสร้างความปลองดองที่ยั่งยืนเนี่ยนะครับ ข้อ 5.1.3 เขาสรุปเอาไว้อย่างนี้ครับ เขาบอกว่าคอป.เนี่ยเห็นว่าปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเกี่ยวเนื่องกับความขัดแย้งทางผลประโยชน์ของผู้ที่ไม่ต้องการสูญเสียอำนาจหรือผลประโยชน์ของตน นำมาซึ่งการใช้อำนาจทางการเมืองโดยมิชอบและการแทรกแซงหน่วยงานของรัฐบาลและองค์กรอิสระโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อส่วนรวมและประเทศชาติ ปัญหาดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงการขาดจริยธรรมและจิตสำนึกที่ดีในทางการเมืองของนักการเมืองหรือผู้ดำรงตำแหน่งในทางการเมืองซึ่งเป็นอุปสรรคที่สำคัญยิ่งต่อการสร้างความปลองดองในชาติคอป.ขอเรียกร้องให้ภาคการเมืองและนักการเมืองทุกคนพึงสำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบของตน ในฐานะผู้ที่อาสารับใช้ประชาชนโดยทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถซื่อสัตย์โปร่งใสรักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของประเทศชาติ และไม่ใช้พื้นที่ในทางการเมืองเพื่อ ทำให้ประเด็นความขัดแย้งเนี่ยขยายตัวออกไปหรือเปิดประเด็นความขัดแย้งใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ความขัดแย้ง ให้เลวร้ายลงไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องไม่นำเอาข้อได้เปรียบทางการเมืองมาใช้เป็นประโยชน์ในการยั่วยุให้เกิดความเกลียดชัง และก็ความแตกแยกของคนในสังคมเพื่อความได้เปรียบเฉพาะหน้า ภาคการเมืองควรจะใช้รัฐสภาเป็นพื้นที่หลักในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในทางการเมือง และไม่ควรใช้เวทีนอกรัฐสภาเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาทางการเมือง และนอกจากนี้นะครับคอป.ยังเห็นว่าพรรคการเมืองทุกพรรคควรที่จะประนีประนอมต่อกันและก็ร่วมกันจัดทำข้อตกลงว่าจะช่วยกันลดเงื่อนไขของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้อย่างไร เพื่อสร้างความไว้วางใจและบรรยากาศของการปลองดองให้เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าจู่ๆในทหารเขาเอาปืนมาไล่ยิงประชาชนนะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่เหตุการณ์เนี่ยมันพัฒนาจากการชุมนุมเพื่อต้องการให้อำนาจเนี่ยกลับไปอยู่ในมือของทักษิณชินวัตร นี่แหละครับรายงานเนี่ยเขาว่าเอาไว้อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดย้อนกลับไปดูเนี่ย ไตร่ตรองดูให้ดีนะครับมันไม่ใช่ว่าจู่ๆเนี่ยทหารก็จะเอาปืนไปลากออกมาแล้วก็ไล่ยิงประชาชนเล่นๆมันไม่ใช่นะครับ แต่เหตุการณ์เนี่ยมันพัฒนามาจากการชุมนุมเพื่อต้องการให้อำนาจกลับไปอยู่ในมือของทักษิณชินวัตร แกนนำเสื้อแดงกล้าที่จะปฏิเสธไหมล่ะครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริง กล้าไหมครับ เสื้อแดงเนี่ยทำให้กรุงเทพเป็นทะเลเพลิงก่อนไม่ใช่เหรอครับ ไม่มีกองทัพประเทศไหนหรอกครับในโลกนี้ที่เขาจะปล่อยให้เมืองหลวงเนี่ยถูกเผาโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรเพราะฉะนั้น อย่ามัวแต่มองในมุมของคนเสื้อแดงอย่างเดียวเลยนะครับเหวงครับ เหวงต้องกล้าสิครับที่จะต้องตั้งคำถามกับคนที่จะเข้าไปอยู่ในคุกวันที่22สิงหาคมนี้ด้วยนะครับว่าทำไมวันนั้นเนี่ย ต้องใช้ประชาชนคนเสื้อแดงเป็นเครื่องมือถามสิครับ เอาละครับ วันเวลาก็ผ่านไปช่างเหลือเชื่อนะครับพรรคเพื่อไทยกำลังจะร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติ คนบางกลุ่มก็แฮปปี้แหละครับเพราะถือว่าก้าวข้ามสีเสื้อก้าวข้ามความขัดแย้งกันสักทีหนึ่ง แต่คนบางกลุ่มเนี่ย ยังอยู่กับอดีตนะครับ ยังทวงถามความรับผิดชอบต่อการตายของคนเสื้อแดงจนลืมไปว่าถ้าหากวันนี้ แกนนำม็อบรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาไม่ใช่ว่าสั่งลุยอย่างเดียวที่สำคัญคือไม่ได้มีกองกำลังติดอาวุธชายชุดดำคอยสนับสนุนเนี่ยนะครับ คนเสื้อแดงอาจจะไม่ตายเลยก็ได้นะครับ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ใช้งบประมาณแผ่นดิน 6,000 กว่าล้านบาทในการเยียวยาเสื้อแดงศพละ 7,750,000 บาท จำได้ใช่ไหมครับ ศาลพิพากษายืนยกฟ้องคดีอภิสิทธิ์กับสุเทพสั่งสลายเสื้อแดงปี 2543 ไปแล้วนะครับ แถมคนที่ไปฟ้องว่าอภิสิทธิ์กับสุเทพฆ่าคนเสื้อแดงตอนนี้ก็นอนอยู่ในคุกนั่นแหละครับ ธาริตเพ็งดิตนั่นแหละครับ ก็ไม่รู้ว่าเหวงเนี่ยจะเอาอะไรอีก แต่การกระทำของเหวงเนี่ยก็เกิดปรากฏการณ์ใหม่ขึ้นเหมือนกัน แดงต่อต้านและเริ่มละทิ้งเพื่อไทยไปจากแดงจางเป็นส้มปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นกว้างขวางพอสมควรทีเดียวนะครับมากพอที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยคิดหนักในการเลือกตั้งครั้งหน้า ครับค่อนข้างแน่นอนแล้วนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยกำลังวนกลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่งในรอบ9ปี การเลือกนายกรัฐมนตรีเกิดขึ้นพร้อมกับการกลับมาของทักษิณซึ่งแต่หากว่าไม่มีอะไรผิดพลาด วันที่ 22 สิงหาคมนี้ จะเป็นวันตัดสินแล้วครับว่าเศรษฐาทวีสินจะได้เข้าไปทำงานในทำเนียบรัฐบาลหรือเปล่า ส่วนทักษิณ ก็ตัดสินเหมือนกันนะครับว่าจะได้เข้าไปนอนในคุกไหมก็เรียกได้ว่าเป็นตอนจบของการเมืองในห้วงเวลาที่ผ่านมากันแล้วกันนะครับและจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเมืองโฉมใหม่ที่ความขัดแย้งเริ่มเคลื่อนไปสู่คู่ขัดแย้งใหม่หรือไม่นะครับ